สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ อี พี นี้มาจอดรถบินโดรนถ่ายภาพมุมสูงยามเช้าๆอยู่อำเภอประโคนชัย ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ ให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆแม่เงียบเหงานะยามกลางเว็นกลางคืนกลางคืนกับหมู่บ้านนี่โอ้โหรถหลายหลายท่านผู้ชมเอ้ตื่นเช้ามาผมก็จอดนอนอยู่ห่างทางแบบนี้ละ <laughs> เพื่ออย่างเพื่อที่จะรอถ่ายภาพถ่ายคลิปบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม เห็นถนนบ้านเฮานี่แหละทุกคนอ่าเป็นยังไงนี่คือทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์พุ่นน่ะพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่เบิ้งตามป้ายทุกคนข้างหน้าคือสี่แยกประโคนชัยออกซ้ายไปบุรีรัมย์คือเมืองบุรีรัมย์ตรงไปสุรินทร์ศรีสะเกษไปอุบลนะออกขวาไปอำเภอบ้านกวดนะถ้าตรงกลับหลังกลับหลังของกล้องเนาะถ้าพี่กลับบ่ได้ไทย มุมกลับอีกหนึ่งไว้อีกอีกมุมหนึ่งไว้เนาะก็จะไปนางรอง ไปหนองกี่ ไปโชคชัย ไปโคราชไปกรุงเทพนะทุกคนเออสวัสดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อผมเพจถนนไทยแลนด์กะเห็นบรรยากาศแบบนี้บ่ยอมเบิ่งคนเดียวถ่ายคลิปมาฝากทักทาย เอฟ ซี แฟนเพจถนนไทยแลนด์พร้อมที่สำคัญฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ถนนไทยแลนด์กับบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้อง